ทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดย กรุงเทพประกันชีวิตชีวิตที่มีความสุขมากกว่า
สุดยอดมากพี่หมง ไว้ แต่มีแก้วสองแก้ว
เอกสิทธิ์เหนือระดับคัมรี่ The Ultimate Experience
จะได้ไม่ต้องล้างเยอะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ อรุณสวัสดิ์ค่ะ
อรุณสวัสดิ์ค่ะสวัสดีค่ะป้า
สวัสดีนะครับป้าจอยสวัสดีครับน้อง
สวัสดีวัน
จอย
ก้อย
พฤหัสบดีจ้ะ
สีแสดค่ะวันนี้สีแสดอาจจะมองไม่เห็นสีแสด
โอ้ตายแล้วกระโปรง
จะลุกขึ้นไปทำไมแล้วจะโชว์สี
อยากให้คุณผู้ชมอยากให้คุณผู้ชมปรับคอนทราสต์ของหน้าจอเยอะๆมันจะได้แสบตาแสบทรงจะได้ตื่นกันไง
สีนี่แบบ
นอกจากกระโปรงจะเป็นสีแสดแล้วปากเองก็เป็นสีแสดด้วยโอ้โห
เช้าขนาดนี้
วันนี้วันพฤหัสบดีแป๊บเดียวนะคะ ยี่สิบเอ็ด
ค่ะ
สิงหาคมแล้วค่ะ แล้วเราก็ตื่นเช้าตีห้าครึ่งเหมือนเดิมเพราะบ้านข่าวบางนาของเราก็จะเอาข้อมูลดีๆมาบอกกันแต่เช้าค่ะ
อืม ค่ะ อืม
ใช่ฮะโดยเฉพาะวันนี้เป็นวันพฤหัสบดีดีดีนะฮะ
ทำไมอ่ะ
ค่ะ
ที่เราต้องอ้าแขนเตรียมต้อนรับว่าที่นายกรัฐมนตรีคนที่ ยี่สิบเก้า ของไทย
เขาบอกมี
วันนี้เตรียมแล้วใช่ไหมคะสนชเตรียมแล้วนะ
วันนี้เตรียมเอาไว้ให้ดีฮะ
นี่นี่
อื
นี่
อาจจะ
ม
จะได้มีการโหวตเลือกกัน
breaking news ตอนไหนก็ได้นะเออ
สิบโมงเช้าเริ่มต้นประชุมสนชคุณผู้ชมไม่ต้องเปลี่ยนช่องไปไหนฮะเปิดแช่ไว้ที่นี่เลยครับเนชั่นทีวีจนกระทั่งรู้ผลว่าสนชโหวตเลือกใครเป็นนายกคนที่
ค่ะ
ยี่สิบเก้า จากนั้นจะมีการวิเคราะห์ต่อด้วย
ค่ะ
ว่าภารกิจหลักๆภารกิจสำคัญที่นายกคนใหม่ต้องมาทำจะมีเรื่องอะไรบ้างนะครับ
ค่ะแต่ว่าเมื่อวานนี้ได้มาเรียบร้อยแล้วนะคะผบตร
นี
ก็
่
ก็
แทบจะไม่ต้องลุ้นกันเลยนะคะเพราะว่ามีเพียงแค่สองชื่อเท่านั้นที่ดูเหมือนจะได้ตำแหน่งนี้ไปนะคะก็คือพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วงนะคะแล้วก็อีกท่านหนึ่งก็คือพลตำรวจเอกเอกอังสนานนท์นะคะแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยทางด้านของพลตำรวจเอกประสานเนี่ยเอ่อพลตำรวจเอก
ค่ะ
วัชรพล
วัชรพลประสานราชกิจ
วัชรพลประสานราชกิจนะคะก็ได้เสนอชื่อของพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วงนะคะให้มาดำรงตำแหน่งของผบตรไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ค่ะ ค่ะ ก็มีคำอธิบายจากบอร์ดนะคะก็บอกว่ากตรเนี่ยเขาบอกว่าเหมาะสมในช่วงสถานการณ์แบบนี้ต้องการคนที่เชี่ยวชาญงานด้านความมั่นคง
อืม ค่ะ
ใช่ฮะแล้วผลงานของพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธุ์ม่วงเป็นที่ประจักษ์มากนะเพราะว่าที่ผ่านมาถ้าคุณผู้ชมจำกันได้นะครับจะนำทีมในการแถลงข่าวการไปตรวจยึดอาวุธวัตถุระเบิดต่างๆจำนวน
อืม ค่ะ
ค่ะ
มากมายมหาศาลรวมไปถึงคดีสำคัญสำคัญในอดีตที่ไม่สามารถตามหาตัวคนร้ายได้คดีก็มีความคืบหน้าจนกระทั่งจับกุมผู้ต้องหารวมไปถึงมีการออกหมายจับตามมาได้
อืม ใช่ใช่ ใช่แล้วค่ะหลังจากนี้ก็จะมีอีกหลายๆข้อมูลตามมานะคะส่วนเช้าวันนี้
อืม
ไหนๆก็เพิ่งกลับจากอีสานนะคะไหนๆก็กลับมาจากภาคอีสาน
ครับ
ก็อยากจะชวนคุยเกี่ยวกับเรื่องของงานดีๆที่ภาคอีสานค่ะที่ขอนแก่นนะเขาจะมีการรวมตัวกันของบรรดาคนรักหนังสือ
ค่ะ อืม
อ่า
หลายๆส่วนนะคะไม่ว่าจะเป็นสมาคมผู้จัดพิมพ์ผู้จัดจำหน่ายหนังสือแห่งประเทศไทยและอีกสามสิบองค์กรภาคีเครือข่ายภาคอีสานจะเป็นภาครัฐภาคเอกชนร่วมมือกันจัดงานมหกรรมหนังสือภาคอีสานครั้งที่สองหรือว่าอีสานบุ๊กแฟร์สองพันสิบสี่เขาบอกว่าคนอีสานเนี่ยรักการอ่าน
ค่ะ
ครับ
แต่บางทีหาซื้อหนังสือยากเ
อืม ค่ะ เพราะว่าเวลา
เออ
ออ
จัดงานมหกรรมหนังสือทีนึงเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะจัดกันที่กรุงเทพ
อยู่กรุงเทพ
เวลาจะเดินทางไปมาเนี่ยโอ้ญาติญาติญาติของปุ้ยสมัยก่อนนะ
ฮะ
อืม
ต้องลงมากรุงเทพปีละสองครั้งอ่ะเพื่อมามหกรรมหนังสือเพราะเขาชอบอ่านหนังสือ้มากแต่คราวนี้เนี่ย
โอ ดีจังเลยดีจังเลย
พอมีมหกรรมหนังสือภาคอีสานก็โอ้โหไม่ต้องมาแล้วค่ะกรุงเทพไปขอนแก่นใกล้กว่าเยอะเลย
ค่ะ ไปเลยไปเลยที่ศูนย์ประชุมอเนกประสงค์กาญจนาภิเษกมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะคะงานนี้จะจัดถึงวันที่ยี่สิบสี่สิงหาคมเลยค่ะ
ค่ะ
อืมวันอาทิตย์นี้นะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องในพื้นที่ภาคอีสานจังหวัดใกล้เคียงกับจังหวัดขอนแก่นเรียนเชิญได้นะครับเพราะว่าภายในงานอย่าลืมว่ามีโปรโมชั่นพิเศษแน่นอนถูกกว่าการ
นี่
ค่ะ
ไปหาซื้อหนังสือตามท้องตลาดเพราะฉะนั้นอยาก่ได้หนังสือดีในราคาถูกราคาประหยัดสัมผัสได้จริงๆต้องไปที่งานนี้เจอกันที่มหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับ
ใช นี่เราต้องโม้กันหน่อยนะตอนสายๆวันนี้ไม่ใช่เรื่องนายกอย่างเดียวนะ
อืม ค่ะ
ฮะ
ทำไม
เรื่องคนสำคัญที่จะมาเนชั่นนะวันเนี้ย
โอ้
อ๋อ
โห ต้องรอเตรียมเลยนะคะตอนนี้
ปูพรมรอต้อนรับ
เออเออ
ตอนนี้ใช้
เลย
เออใช่
คำว่าเตรียมน้ำมนต์จากเก้าวัดไว้เรียบร้อยแล้วทำไมต้องเป็นน้ำมนต์เก้าวัดป้าจอย
แหม ก็ไอ้น้ำราดอ่ะ
เออ
ไอ้ถังน้ำราดเนี่ย
ค่ะ
ฮะ
ก็ท้ากันไปท้ากันมาจนกระทั่งไปถึงคุณปั้นบรรทูลล่ำซำ
อืม
แล้วคนที่ท้าเนี่ยก็เป็นพี่อดิศักดิ์ลิมป
ค่ะ
เออบิ๊กบอสเราเนี่ยแหละ
รุ่งพัฒนกิจ บิ๊กบอสของเราเอง
แล้วก็ตอนแรกก็แบบว่าอะไรนะลุ้นอ่ะเฮ้ยคุณปั้นจะเล่นด้วยเหรอ
เออ
ฮะ
อืม
ตกลงรับคำท้าใช่ไหมฮะ
ตกลงว่ารับคำท้าแต่ว่าขอเปลี่ยนรูปแบบสักเล็กน้อยนะครับเพื่อให้เข้ากับขนบธรรมเนียมวัฒนธรรมประเพณี
อ่า ค่
ค่ะ
แบบไทยๆคุณปั้นบรรทูลล่ำซำนะครับเมื่อวานนี้ก็มีการเผยแพร่ข้อความนะครับผ่านทางฝ่ายประชาสัมพันธ์ของธนาคารกสิกรไทยว่าขอเปลี่ยนจากการเทน้ำแข็งซึ่งเป็นวัฒนธรรมแบบตะวันตกมาเป็นการใช้น้ำมนต์เก้าวัดแทน
ะ ใน
และน้ำมนต์เก้าวัดที่ว่านี้เนี่ยขอให้มีการหยดเทียนมาด้วยจะได้มั่นใจ
ค่ะ
ลุงเสก
ว่าเป็นน้ำมนต์ที่มาจากวัดจริง
เตรียมไว้แล้วค่ะ
ๆซึ่งแน่นอนนะทีมงานพี่อดิศักดิ์
เตรียมไว้แล้ว
เมื่อวานก็
เมื่อวานนี้
ไปหลายวัดมาก
ตั้งแต่ช่วงบ่าย
เดิน
เลย
ช่วงเย็นจนถึงหัวค่ำก็ไปหาน้ำมนต์เก้าวัดมาเพราะว่าเก้าวัดที่หามาเนี่ยจะไม่ใช่วัดธรรมดาฮะ
สายกันเลยค่ะ ค่ะ
ค่ะ
จะเป็นวัดใหญ่ๆทั้งนั้นเลยและเป็นวัดดังๆด้วย
คุณปั้นบอกว่าน้ำมนต์ที่ว่าเนี่ยต้องมีหยดเทียนแสดงให้เห็นด้วยนะว่าว่ามันคือสิ่งที่เป็นน้ำมนต์จริงๆไม่ใช่จะเอาน้ำ
เออ
อืม
ที่ไหนมาก็ได้
ใช่
เพราะฉะนั้นต้องมีหยดเทียนให้ได้เห็นกันด้วยเพราะฉะนั้น
วันนี้วันนี้จะเกิดเหตุการณ์สำคัญนี้แหละที่ เนชั่นของเราใครอยากจะดูนะคะเดี๋ยวให้โมนายถ่ายคลิปให้ดู
ค่ะ ก็เดี๋ยวป้าแม่บ้านก็รอทำงานหนักกันต่ออีกแล้วนะ
ไม่ไม่เราไปชั้นเก้าวันนี้ไปที่สระว่ายน้ำเอ
อ๋ออื
ใช่ฮะ
อ
ม
แล้วได้ข่าวว่าเหมือนคุณสุทธิชัยก็จะร่วมด้วยนะ
ไม่อย่าไปบอกโอ้โหนี่มันเซอร์ไพรส์
เอาเซอร์ไพรส์เลยเหรอฮะ งั้นเบาๆพี่
คุณผู้ชมลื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 มไปเมื่อกี้
คุณผู้ชมฮะถือว่าไม่ได้ยินที่ผมพูดไปเมื่อสักครู่นี้ฮะเมื่อกี้พูด
ลืมไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยดูกันเดี๋ยวค่อยดูกันแต่วันนี้นะคะหน้าจอของเราข้อความสั้นเราชวนกันติดแท็กโหวตนายกนี่
เบามาก ครับ
สี่สองสี่ศูนย์สามสามสาม เหมือนเดิมนะคะและคุณผู้ฟังทางวิทยุ เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยสอง ก็เช่นกันฟังอยู่เนี่ยถ้าสะดวกก็พิมพ์ข้อความ
แต่อย่าขับรถ
มา
อืม
อยู่นะ
ลุ้นกันผมจะมันจะได้ยังไงก็จับมันซะเลยสิเอ
ขับรถแล้วพิมพ์ไม่ได้นะ เออห้ามนะคะ
อ
ใช่ครับติดแท็กส่งเข้ามานะครับว่าโหวตนายกแน่นอนว่าคุณผู้ชมคงมีหลายชื่ออยู่ในใจอยู่แล้ว
ใช่
ค่ะ
นะครับโดยเฉพาะชื่อเต็งอันดับหนึ่งอย่างพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาท่านอาจจะส่งความคิดความเห็นเข้ามาเพิ่มเติมก็ได้ว่าสิ่งที่อยากจะให้ว่าที่นายกคนที่
ใช่
ยี่สิบเก้า เร่งดำเนินการก่อนหลังจากได้รับการโปรดเกล้าคือเรื่องอะไรอย่างผมเนี่ยสมมุติถ้าเสนอได้นะฮะอยากจะให้เน้นงานเรื่องของการสร้างความปรองดองอย่างต่อเนื่องคือ
ค่ะ ค่ะ อ๋
อืม
ลงมาในพื้นที่ไปทำหน้าที่สัญจรมาเนี่ยนะครับ
อ ค่ะ
ความปรองดองดีขึ้นความสมัครสมานสามัคคีมากขึ้นแต่ยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์น่ะ
อืม
อ๋อใช่ใช่
ค่ะ
แล้วก็กลัวว่าถ้าหากมีรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งเมื่อไหร่กลัวจะแตกแยกกันอีก
ใช่ นั่นน่ะสินั่นน่ะสิอ่ะอยากจะคุยอะไรเกี่ยวกับเรื่องของโหวตนายกนะคะหน้าจอเรายินดีต้อนรับทุกข้อความค่ะ
อืม ครับ
ค่ะ
สี่สองสี่ศูนย์สามสามสามแล้วก็ติดแท็กมาหน่อยโหวตนายกนะคะตอนนี้เราไปที่เรื่องของน้องหมาน้องแมวน้องสัตว์เลี้ยงกันหน่อยเดี๋ยวนี้เขาไม่ได้เลี้ยงแค่หมาแค่แมวแล้วนะเลี้ยง
ค่ะ อืม ค่ะ
ฮะ
สารพัดเลย
ค่ะ
สารพัดตัวเลย
ถูกต้องเยอะแยะมากมาย
กิ้งก่ากิ้งกือ
<laughs> ใช่
ยึกยือไปหมด
ใช่ใช่
เพราะฉะนั้นวันนี้ค่ะตักกี้สุดสวยของเรานะคะจะพาป้าจอยพาพี่โมแล้วก็พาคุณผู้ชมนะคะไปที่คาเฟ่น้องแมว
อืม
คาเฟ่น้องแมวนะคะจะน่ารักขนาดไหนแล้วก็ตั้งอยู่ที่ไหนนะคะมีกิจกรรมอะไรให้น้องแมวได้ร่วมในในคาเฟ่นี้บ้างนะคะติดตามกับตักกี้กันเลยค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะกลับมาพบกับตักกี้อีกครั้งในช่วงของเพื่อนแสนรักกับตักกี้ วันนี้ตักกี้มาเอาใจคนที่รักน้องแมว จะพาคุณผู้ชมมาสัมผัสบรรยากาศคาเฟ่ที่ห้อมล้อมไปด้วยน้องแมวหลากหลายสายพันธุ์กับที่นี่เลยค่ะ Cat Aholic Cafe จะเป็นยังไงนั้น เดี๋ยวตามตักกี้ไปเลยค่ะไปเลย คุณผู้ชมคะ และตอนนี้ตักกี้ก็นั่งอยู่กับผู้จัดการร้าน Cat Aholic Cafe นะคะ คุณสุรัตน์บุญธนันท์หรือว่าพี่บาสนั่นเอง สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พี่บายคะ Cataholic Cafe ตรงเนี้ยคืออะไรคะ แล้วเรามีบริการอะไรบ้างคะ
เอ่อคำว่า Catholic Cafe นะครับเริ่มต้นจุดที่มาของที่ร้านนี้คือคือเริ่มจากความชอบและรักแมวของของพี่เจ้าของร้านนะครับแล้วก็เลยเป็นจุดประกายให้ให้เปิดร้านนี้ขึ้นมาอ่าจุดประสงค์ของเราเนี่ยเพื่อให้มีพื้นที่สำหรับคนที่รักแมวสำหรับคนที่ที่คิดอยากจะเลี้ยงแมวหรือว่ามีปัญหาเกี่ยวกับแมวที่อยากจะปรึกษาแล้วไม่มีที่สำหรับปรึกษาเงี้ยก็เชิญมาที่นี่ได้ครับ
อืมเหมือนเป็นศูนย์รวมของคนที่รักแมว
ใช่ครับใช่
ใช่ไหมคะ แล้วก็เป็นคาเฟ่ไปในตัว
ใช่ครับผม
และที่นี่นี่เห็นบอกว่ามีน้องแมวเยอะมาก ตอนนี้มีกี่สายพันธุ์คะ
ตอนนี้ที่ร้านเราจะมีอยู่หกสายพันธุ์ครับ จะมีหนึ่งคือจะเป็น British Shorthair ครับ
ค่ะ
สองจะเป็นเมนคูนนะครับสามจะเป็น Scottish Fold สี่จะเป็นเปอร์เซียครับห้านี่จะเป็น Ragdoll ส่วนหกเนี่ยจะเป็นนโปเลียนครับ
ค่ะ แมวเยอะมากๆ แล้วอย่างนี้เขามีเขามีนิสัยที่เหมือนกันไหมคะ
เอ่อแมวแต่ละสายพันธุ์ก็จะนิสัยต่างกันไป แล้วก็ในสายพันธุ์เดียวกันเนี่ยแต่ละตัวก็จะต่างกันไปครับ จะไม่เหมือนกัน
แล้วอย่างนี้เขามาอยู่ด้วยกันเขาไม่ทะเลาะกันเหรอคะ
<laughs> อ่าบางครั้งเราก็ต้องอาจจะมีบ้างครับแต่เราต้องมีวิธีการจัดการอะไรเงี้ยครับส่วนอ่าส่วนมากสภาพแวดล้อมกับทางร้านเนี่ยเวลาเราเลี้ยงเนี่ยเราจะเลี้ยงให้เขาอยู่รวมกันอยู่แล้ว อ่าสักพักเนี่ยแมวเขาจะเริ่มปรับตัวกันเองครับ
อืม ค่ะ
ใช่
และอย่างนี้ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมทางบ้านที่สนใจอยากจะมาเนี่ย ที่นี่ที่ร้านเนี่ยมีกฎกติกาอะไรบ้างหรือเปล่าคะ
อ่ากฎหลักๆของของทางร้านนะครับหนึ่งคืออ่าทางร้านเราจะมีบริการนะครับเข้ามาเนี่ยจะมีแอลกอฮอล์เจลให้สำหรับล้างมือก่อนนะครับสองคือเมื่อเวลาเราเข้ามาร้านแล้วเนี่ยเวลาเราเล่นกับน้องแมวเนี่ยให้เล่นกับน้องแมวเบาๆนะครับแล้วก็ห้ามดึงแขนดึงขาหรือว่าเล่นแรงกับเขาเพราะว่าแมวเองเนี่ยจะเป็นสัตว์
ค่ะ
sensitive นะครับ
อืม
เมื่อไหร่ที่เราเล่นกับเขาแรงเนี่ยเขาจะเริ่มกลัวเราแล้วเขาอาจจะทำร้ายเราด้วยอะไรเงี้ยครับเราอนุญาตให้อุ้มแมวได้นะครับแต่ว่าเราจะไม่ให้อุ้มจากอีกที่หนึ่งไปอีกที่หนึ่ง
อืมคือไม่ย้ายโต๊ะ
ซึ่งเราสามารถใช่ไม่สามารถย้ายโต๊ะหรือว่าแต่เวลาเราอุ้มเนี่ยเราสามารถนั่งนะครับให้เขาอยู่บนตักเราได้นะครับหรือว่าหรือว่าโอบกอดเขาได้อะไรเงี้ยครับทางร้านเราก็อนุญาตนะครับแล้วก็ถ้าเกิดไม่รู้วิธีอะไรเงี้ยก็สามารถเรียกพนักงานหรือว่าเรียกน้อง staff ดูได้ให้ให้อุ้มดูให้ดูก็ได้ครับ
อ๋อ ก็คือที่นี่นี่คือจะมีน้องสตาฟที่คอยเหมือนกับว่าบอกวิธีการอุ้มน้องแมว
ใช่ ใช่ครับใช่บอกวิธีการเล่นว่าควรจะเล่นกับน้องแมวยังไงอะไรเงี้ยครับ
อืม
ใช่แล้วก็ หลักๆอีกข้อหนึ่งก็คือทางร้านเราเนี่ยจะไม่อนุญาตให้นำอาหารหรือว่าเครื่องดื่มอะไรเงี้ยให้กับน้องแมวทานเพราะว่าอาหารหรือว่าเครื่องดื่มบางชนิดเนี่ยจะมีผลเสียกับน้องแมวครับเราก็เลยต้องต้องห้ามไว้
ค่ะ สำหรับเพื่อนๆ คนไหนที่อยากจะพาน้องแมวมาเล่นที่ร้าน ก็สามารถพามาได้นะคะ แต่น้องแมวต้องมีอายุ สี่ เดือนขึ้นไป ได้รับวัคซีนครบ และอย่าลืมนำใบวัคซีนมาแสดงให้ทางร้านดูด้วยนะจ๊ะ หรือใครที่ไม่มีแมว แต่อยากมาสัมผัสบรรยากาศคาเฟ่แมว กับน้องเหมียวสุดน่ารัก ก็สามารถแวะมาได้ที่ โครงการโอโซโนชั้น สอง สุขุมวิท สามสิบเก้า วันอังคารถึงศุกร์ร้านเปิดเที่ยงถึง สามทุ่ม เสาร์อาทิตย์เปิดตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงครึ่งถึง สามทุ่ม ร้านปิดทุกวันจันทร์นะคะ นะคะสำหรับคุณผู้ชมคนไหนนะคะที่อยากจะมาสัมผัสบรรยากาศคาเฟ่แมวเก๋ๆแบบนี้นะคะ ก็สามารถแวะเข้ามาได้ค่ะ กับที่ Cat Aholic Cafe ค่ะ ในวันนี้ตะกี้ต้องขอขอบคุณพี่บาสมากๆนะคะ
นะครับ
ที่วันนี้เนี่ยให้ตะกี้ได้มาสัมผัสน้องแมวนะคะ แล้วก็ได้มาพูดคุยที่นี่นั่นเองค่ะ ช่วงของเพื่อนแสนรักวันนี้ก็หมดเวลาลงแล้วค่ะคุณผู้ชม ติดตามได้ใหม่ในวันพฤหัสหน้านะคะ ตอนนี้ตะกี้และพี่บาสต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
อะไรปุ้ย
โอ้น่ารักดีแฮะ
น่ารักอ่ะ
อยากไปอะสิ
นี่ผมว่าคุณอุมาพรธำรงวงศ์โสพลนะฮะผู้ประกาศข่าวแสนสวยของเนชั่นทีวีเปิดได้นะเพราะมีอยู่สองตัวแล้วที่
ชอบ เออ
สองแล้วเหรอ
บ้าน
โอ
อาชางกับทัดภูมิ
้ อือหื
อืมน่ารักทั้งคู่
น่าชัง
อ
เลย
มากทั้งคู่เลย
หมั่นเขี้ยวเนาะ
พูด <laughs> พูดถึงน้องแมวน่ารักน่ารักแบบนี้นะคะ คนดูแลก็ต้องดูแลกันดีอยู่แล้วใช่ไหมคะ
จ้ะ
แต่ว่าเชื่อไหมคะว่าทั่วโลกเนี่ยมีสุนัขจรจัดที่ถูกทิ้งเนี่ยเป็นจำนวนมหาศาลเลยทีเดียวนะคะแต่ปรากฏว่าล่าสุดนะมีเด็กชายชาวฟิลิปปินส์วัยเก้าขวบคนหนึ่งนะคะ
ฮะ อืม
เขาได้รับความช่วยเหลือจากพ่อของเขา ก่อตั้งเป็นศูนย์พักพิงของสุนัขจรจัดขึ้นมาค่ะ
อืม เด็กเก้าขวบเนี่ยนะ
คิดดูดิเด็กวัยเก้าขวบมีความคิดที่แบบเป็นจิตเมตตาขนาดนี้นะคะ
โอ้ยเก่งจังเลย
น้องเนี่ยบอกว่าปกติแล้วศูนย์พักพิงเนี่ยจะมีเพียงแค่ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะคะ ที่เจ้าของเนี่ยมาแสดงตัวแล้วก็รับน้องหมาจรจัดเนี่ยกลับบ้านไป แต่ว่ายังเหลืออีกเป็นจำนวนมากที่ถูกทิ้งเอาไว้นะคะ แล้วก็บางตัวเนี่ยต้องถูกฆ่าทิ้งด้วย เขาก็ต้องการช่วยเหลือหมาให้ได้มากที่สุด จากการที่ต้องโดนฆ่าทิ้งโดยใช่เหตุนะคะ ซึ่งความฝันของน้องเนี่ยก็เริ่มเป็นจริงขึ้นมาหลังจากที่น้องเนี่ยได้มีการโพสต์ภาพตัวเองที่กำลังให้อาหารกับบรรดาสุนัขจรจัดเหล่านี้อยู่
อื ม
แล้วมันก็แพร่ว่อนไปทั่วอินเทอร์เน็ตเลยนะคะ เพราะฉะนั้นผู้คนจากทั่วโลกเนี่ยก็เริ่มที่จะหันมาสนใจกับการกระทำของน้องเคนวัยเพียง
ช่วยกัน
เก้า ขวบ ชาวฟิลิปปินส์คนนี้นะคะ ที่ได้รับความช่วยเหลือจากพ่อแล้วก็บรรดาเพื่อนบ้านเนี่ยในการจัดตั้งเป็นศูนย์พักพิงของสุนัขจรจัดเนี่ยขึ้นมาแบบนี้
นี่ เขาช่วยหมาแต่ละตัวนี่เขาไม่ได้เลือกเอาแต่ตัวน่ารักนะปุ้ย
ไม่เลย
ตัวผิวโกลนก็มี
ดูสิคะ ดูสิคะขนเหลือไหมนั่นน่ะ
ผิวเออน่ะนะคือเขาเขา
เออ
แบบจิตใจเขาดีมากอ่ะน้องเคนคนนี้นะคะ
อืม เด็กเก้าขวบอะคิดอะไรแบบนี้ได้อะ
นะ เออแล้วเขาก็ไม่ใช่ดูแลแบบทิ้งทิ้งขว้างๆนะพาไปเล่น
น่ารักมากเลยอะ ค่ะอืม
ให้ความรักกอดอะไรอย่างเงี้ยแล้วทำให้เจ้าหมามีความสุขเห็นไหม
เนาะ
ครับ
ไม่ว่ามันเป็นตัวอะไรแต่ถ้าเรามีความเมตตาต่อกันเนี่ย
ค่ะ
มันก็ทำให้โลกน่าอยู่นี่มีป้ายบ้านด้วยจ้า
น่ารักจังเลยอ่ะ เขาก็เขาก็เขาก็เลี้ยงเอาไว้ในศูนย์พักพิงแห่งนี้
<laughs> Happy Animal
แล้วก็หวังว่าจะมีคนที่ใจบุญเนาะ
<laughs> อืม จ้ะ
ครับ
เข้าไปแล้วก็ไปรับสุนัขจรจัดเหล่านี้เนี่ยกลับมาเลี้ยงด้วย
ดูสิเนี่ย
คือจริงๆเขาน่ารักนะ
เก่งมาก
ถ้าหากว่าเลี้ยงเขาแล้วก็เอาเขากลับมาดูแล
รักษาเนาะ
ดูแลขนพาไปอาบน้ำหน่อยใช่ฉีดวัคซีน
แล้วตัวฟูขึ้นมาเลยล่ะเออ
อืม
หน่อย เขาจะกลับมาน่ารักได้เหมือนเดิมเลยนะ
จ้ะ นี่
อืม
จากข่าวน่ารักน่ารักมาที่ข่าวซาบซึ้งหน่อยวันก่อนนะคะที่พวกเราคุยกันเกี่ยวกับน้องพิสมัยจำได้ไหม
ครับ
ที่คุณพ่อคุณแม่ไม่มีแล้วก็อยู่ด้วยตัวลำพัง
น้องเขียว
ค่ะ
อยู่ตัวลำพังอยู่คนเดียวตั้งแต่
อืม
อืม
เล็กแต่น้อยเลย
เป็นสิบปีอะ
ตอนนี้อายุสิบสองขวบล่าสุดมีข่าวดีมาบอกค่ะ
เออ
ครับ
ค่ะ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงมีพระเมตตานะคะแล้วก็ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ประจำจังหวัดอุบลราชธานี
อืม
นำตัวน้องพิสมัยงอกสุขอายุสิบสองขวบที่อาศัยตัวคนเดียวรับไว้ในพระราชานุเคราะห์
ค่ะ อื้อฮือ
และจะให้เรียนที่โรงเรียนราชประชานุเคราะห์สามสิบสองอุบลราชธานีและได้พระราชทานทุนการศึกษาสงเคราะห์ต่อเนื่องไปจนกว่าน้องจะเรียนการศึกษาแบบขั้นสูงสุดที่น้องจะเรียนได้เลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ครับ โอ้เป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างยิ่งเลยนะฮะ
ดีไหม อื ม
แต่เรื่องของน้องเขาเนี่ยมีอีกแง่มุมหนึ่งที่อยากนำเสนอเหมือนกันนะครับ
อืม
ว่าทำไมคุณพ่อคุณแม่ของน้องเนี่ยถึงหายไป
ทิ้งแบบนี้อืม
ตอนนั้นที่เราเล่าไปนะฮะ ปรากฏว่าที่มาที่ไปที่ทำให้คุณพ่อคุณแม่ของน้องเนี่ยต้องออกจากหมู่บ้าน เพราะว่าสมัยนั้นเนี่ยคือมีความเชื่อกันเรื่องของปอบจนมาถึงยุคนี้ก็ยังมีอยู่
ค่ะ
อ่า
แล้วมีร่างทรงคนหนึ่งเนี่ยที่ทางหมู่บ้านเขาไปเชิญมา เขาบอกว่าพ่อแม่ของน้องเนี่ยเป็นปอบ
เอ
อืม
สุดท้ายเลยทำให้ทางหมู่บ้านเนี่ยไปปรึกษาหารือและไปขอความร่วมมือกับคุณพ่อคุณแม่ของน้องเขาให้
า
ค่ะ
ออกไปจากบ้านได้ไหม
เชิญออกไป โถ
โอ๊ย
นี่ฮะ
โถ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 
สุดท้ายพ่อแม่ออกไปแต่ว่าไม่ได้นำน้องไปด้วย
ทิ้งน้อง
จ้า
น้องก็เลยโดนทิ้งเอาไว้ที่หมู่บ้านนะฮะ
ไว้ที่นี่
ตอนนี้หายห่วงแล้วนะคะอยู่ในการ
อืม
เออ
ดูแลของมูลนิธิราชประชานุเคราะห์นะคะต่อ
ค่ะ
ครับ
ไปนี้ก็จะตั้งใจเรียน
อืม
แล้วก็เรียนเยอะๆเลยค่ะเพราะว่าทางมูลนิธิบอกว่าส่งให้ถึงแบบน้องอยากเรียนอะไรสูงสุดเลยอ่ะ
อืม
ครับ
อืม
โอ้ จากเรื่องซาบซึ้งนะครับผมพามาดูอีกเรื่องหนึ่งที่คงถูกวิพากษ์วิจารณ์ในโลกโซเชียลมีเดียกันอย่างหนัก
เรื่องดีมากๆค่ะ
ธุรกิจนี้ไม่ควรจะมีขึ้นเลยฮะแต่ว่าพอมีขึ้นมาแล้วคงต้องมาสะท้อนดูเหมือนกันว่าเกิดอะไรขึ้นกับระบบการศึกษาของบ้านเรา
ค่ะ
ธุรกิจที่ว่านี้คือธุรกิจรับจ้างทำการบ้านคุณผู้ชมฮะ
ฮะ
ฟัง
เฮ้ย
เดี๋ยวนะ
ไม่ผิดมันเกิดขึ้นมาแล้วจริง
เป็นธุรกิจด้วยเหรอ
ขออีกรอบ
ๆธุรกิจรับจ้างทำการบ้าน
ว้ายพี่โม
ให้กับเด็กทุกระดับชั้นนะครับตั้งแต่ประถมจนไปถึงมัธยมและมหาวิทยาลัยเสียด้วยซ้ำคือธุรกิจนี้กำลังเผยแพร่อย่างหนักนะครับเพราะมีการประกาศโพสต์เอาไว้ในโลกโซเชียลมีเดียว่ารับจ้างทำการบ้านค่าจ้างจะสูงหรือต่ำเท่าไหร่ขึ้นอยู่กับเรทความยากของงานรับจ้างทำหมดตั้งแต่เรียงความภาษาไทยภาษาอังกฤษวาดภาพงานฝีมือจดงานแม้กระทั่งวาดภาพระบายสีเนี่ยนะครับก็รับจ้างทำเช่นเดียวกัน
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้ก็มีนักข่าวไปสอบถามเหมือนกันนะครับว่าปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นแบบนี้มันเกิดอะไรขึ้นกับสังคมไทยกันแน่ อาจารย์ประจำคณะครุศาสตร์ของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครับอาจารย์สมพงษ์จิตระดับก็บอกนะครับว่าถือเป็นธุรกิจสมัยใหม่และคิดว่าคงเกิดขึ้นที่ประเทศไทยประเทศแรกของโลกก็ว่าได้ครับ
ค่ะ
อาจารย์มองว่าสาเหตุที่ทำให้เกิดธุรกิจแบบนี้อย่างแรกเป็นเพราะหลักสูตรการศึกษาบ้านเรามีถึงแปดกลุ่มสาระการเรียนรู้ซึ่งถือว่ามีเนื้อหามากเกินไป
อืม
ตามมาด้วยครูทั้งแปดกลุ่มสาระวิชานั้นต่างคนต่างสอนและให้การบ้านแบบประดังประเดโดยทุกคนคิดว่าวิชาของตนเองสำคัญก็เลยสั่งการบ้านกันเต็มที่โดยไม่รู้ว่าวิชาอื่นเนี่ยเขาก็สั่งการบ้านกันเต็มที่เหมือนกัน
ค่ะ
ค่ะ
เด็กๆก็เลยทำกันไม่ทันสุดท้ายครับคือปัญหาการสอบเข้ามหาวิทยาลัยทำให้เด็กต้องมุ่งกวดวิชา ขณะที่การเข้ามหาวิทยาลัยต้องใช้คะแนนเฉลี่ยสะสมตลอดหลักสูตรชั้นม.ปลายเพราะฉะนั้นทุกคนก็ต้องส่งการบ้านเพื่อรักษาคะแนนหรือว่า
อื
จี พี เอ เอาไว้ด้วยเลย
ม
อืม
ต้องไปจ้างคนมาทำอ่ะ
อืม
ไม่มีเวลาทำการบ้าน
โถ แหมมันดูแย่เนอะ
แต่มันก็เลยเกิดเป็นอาชีพนี้ขึ้นมันก็ ก็ไม่ใช่นะ
ไม่แล้วมันไอ ไอตัวตัวเด็กหรือว่าคนไปจ้างเนี่ยมันจะได้ความรู้อะไรแล้ว
อืม
เขาให้เรียนหนังสือการทำการบ้านนี่คือการ
เออ
ตรวจสอบตัวเองตรวจสอบตัวเอง
ฝึกฝนน่ะ
อืม
ว่าตกลงเรามีความรู้ในวิชาแต่ละ
เข้าใจยังไงบ้าง
วิชาหรือเปล่าใช่ไหม
อืม
มีความรู้ถึงถึงสามารถจะทำการบ้านส่งคุณครูได้ใช่ไหมล่ะ
อืม ครับ
ค่ะ
แล้วนี่ไปจ้างใครก็ไม่รู้อ่ะ
ดูยังเขียนโพสต์อีกราคากันเองจ้า
ราคากันเองจ้า
นี่มันสะท้อนการศึกษาบ้านเราเยอะ
โอ้ย
ไม่น่าเชื่อเลยนะจะเกิดอาชีพนี้ขึ้นมา
นะแต่ว่าวันก่อนนะคะเห็น
ค่ะ
คุณประยุทธ์ท่านประยุทธ์จันทร์โอชาน่ะบอกว่าการบ้านพวกน้องๆเยอะลดการบ้านลงหน่อยก็ดีนะคุณครู ใช่ไหมล่ะ
อืมฮะ
ถึงขั้นคสชเนี่ยมอบหมายให้กระทรวงศึกษาธิการไปแก้ไขด้วยด่วนเลยนะ ล่าสุดเห็นว่าสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานหรือว่าสพฐเนี่ยนะเขาจะไปปรับลดชั่วโมงเรียนในภาคเรียนที่สอง ทับสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดลง
อืม
เพราะว่ามันเรียนอะไรก็เรียนซ้ำเรียนซ้อนเรียนมากเรียนมา
ค่ะ
เป้หนักไหม
หนัก
แบกหนังสือ
โอ้
มาก
ไป
โอ้ยทิ้งไว้ที่โรงเรียนค่ะ
ไหลเกือบสุดเลย
เออเอาเป้หนักยังไม่พอนี่ คุณท่านประยุทธ์บอกว่าสพฐควรทำงานให้ฉับไวกว่าที่เป็นอยู่
อืม
เราศึกษากันมานานแล้วตอนนี้ถึงเวลาลงมือปฏิบัติได้แล้วโดยเฉพาะการลดการบ้าน
อืมแต่ว่าการปรับลดเวลา
เออ
อืม
เรียนเนี่ยก็ต้องต้องดูที่หลักสูตรด้วยเหมือนกันนะคะเพราะว่าครูอาจารย์ส่วนใหญ่เนี่ยเขาก็ยังคงยึดหลักสูตรเดิมๆอยู่ก็ต้องมีการพูดคุยกันอีกเยอะละค่ะว่าจะสามารถลดช่วงระยะเวลาเรียนได้หรือเปล่า
คือถ้าถ้าเราเอาว่ากันตรงไปตรงมานะกระทรวงที่ทำงานช้าที่สุดในสามโลกเนี่ยนะคะกระทรวงศึกษาธิการ
ครับ
กว่าจะร่างหลักสูตรกว่าจะเข้ากรรมการกว่าจะมาตัดสินใจนู่นนี่นั่น
แล้วเป็นกระทรวงที่ลองผิดลองถูกด้วยนะ
เด็กจบไปหลายรุ่นใช่โมไน
คือพอทำไปเสร็จแล้วเอาไม่ได้ผลต้องแก้ไข
ถูก
ก็ย้อนกลับ
เอาปรับใหม่
ถ
มาเหมือนเดิม
ูก โมไนไปเวียดนามมาโมไนเห็นระบบการศึกษาเขาไหมล่ะ
ในช่วง
อืม
สิบปีภายในสิบปีมันปรับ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 เลยเห็นไหม
ครับ
จากที่เขาล้าหลังเราใช่ไหมแต่ตอนนี้เขาเก่งกว่าเราเพราะอะไร
เอาเอางี้ดีกว่าในช่วงระยะเวลาไม่ถึงสิบปีที่ผ่านมาเนี่ยวิธีการในการที่เราสอบเข้าเรียนต่อในระดับชั้นอุดมศึกษาเนี่ยมันเปลี่ยนทุกปีเลยนะ มันเปลี่ยนแบบเกือบทุกปีจริงๆค่ะ
เออ
อย่างมากก็อ่ะสามปีที่ต่อเนื่องเหมือนกันแต่ว่าที่เหลือก็จะมีการอ่ะปรับหน่อยอ่ะ
เออ
จี พี เอ ปรับลดลงอ่ะ จี พี เอ ปรับขึ้นหน่อยอ่ะอ่ะเดี๋ยว admission เดี๋ยว O-NET เดี๋ยว A-NET เดี๋ยวโอ้ยคือมันทำให้เด็กงงแล้วมันก็ทำให้เด็กไม่มีประสิทธิภาพในการเรียนเพียงพอ
เออเอาสักอย่างเอาสักอย่าง คือ คือบ้านเรามัวแต่สนใจวิธีการแต่ไม่
ครับ
เออ
สนใจผล
ที่ได้อืม
ของของลับ ไอ้ของ <laughs> ผลลัพธ์ของของการเซตวิธีการคือเราต้องบอกว่าเราอยากได้เด็กแบบไหนใช่ไหม
ค่ะ อืม
อืม
อยากได้เด็กเก่งเราอยากได้เด็กที่เรียนแพทย์ขนาดนี้เด็กนู่นเด็กนี่ขนาดแต่ไม่ใช่บอกว่าต้องเอ่อมีคะแนนแบบนี้ถึงจะได้เป็นคุณมัวแต่สนใจวิธีการคุณก็ไม่
อืม
ครับ
ได้สนใจผลลัพธ์ไง
ค่ะ
ก็เป็นซะอย่างเงี้ยอาจารย์สมพงษ์จิตระดับก็บอกว่าถ้าคุณครูคำนึงถึงผลสำเร็จเป็นตัวตั้งโดยไม่สนใจกระบวนการพัฒนาของเด็กๆจะทำให้เด็กขาดความรู้
เออ
อืม
ก็จริงอ่ะก็จริงของอาจารย์อ่ะ
อืม
อีกหนึ่งอย่างที่ที่น่าสนใจในระบบการเรียนของไทยก็คือก็คือเรื่องของการแสดงความคิดเห็นด้วยนะ
ครับ
เท่าที่ได้มีโอกาสไปตอนนั้นไปแลกเปลี่ยนที่สหรัฐอเมริกาน้องในห้องเรียนทุกคนเกือบทุกคนเนี่ยเขาจะมีความพยายามที่จะยกมือเพื่อเพื่อแย่งกันตอบอะแต่ว่าเด็กไทยคนไหนยกมือคือคุณคุณแสดงคุณขี้แสดงหรือเปล่า
อืม ใช่ใช่ อย่างนี้เลยอยู่อย่างนี้เลย
คุณขี้ประจบคุณเอาหน้าหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยคือ mindset หรือว่าระบบความคิด
โอ้
ถูกปุ้ย
ของเด็กไทยเนี่ยคือมันมองว่าคุณจะเอาหน้าคุณคนนั้นจะเอาหน้าคนนี้จะเอาหน้าในการยกมือตอบคำถาม ซึ่งเป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้องเป็นอย่างยิ่งทำให้เด็กไทยไม่กล้าแสดงความคิดเห็นด้วย
แหม พูดเรื่องนี้ก็จะยาวนะก็ฝาก
อ่ะยาวจริงๆอ่ะยาวจริงๆค่ะ
ฝากกันไปฝากกันไปก่อน
ครับ
ก็ขอให้ทำงานฉับไวไม่รู้แหละเราอยากได้น้องรุ่นใหม่ที่มีคุณภาพแล้วก็การมีธุรกิจไอ้ทำกันบ้านเนี่ยนะต้องจัดการให้เด็ดขาดนะอาชีพมีเป็นร้อยเป็นหมื่นนะมาทำลายการศึกษาแบบนี้ไม่ได้นะเอ
อืม ค่ะ
เออ
อพ่อแม่สบายใจไหมล่ะลูกไปจ้างคนอื่นทำกันบ้านอ่ะป้าถาม
อืม
ที่สำคัญคุณครูต้องตรวจสอบดูด้วยนะครับว่าผลงานที่น้องๆเอามาส่งเนี่ยน้องๆทำเองหรือว่าไปจ้างคนอื่นเขาทำการบ้านมา
อืม ใช่ไหม ใช่ไหม ไม่สวยก็ไม่สวยทำการฝีมือป้าจอยนี่ไม่เคยได้เกินหกคะแนนห่วยมากเย็บผ้าอะไรก็ไม่เคยดีเลย
ฮะ ของผมวิชาศิลปะฮะเน่าตลอด
เออ
<laughs> วาดรูปอะไรเป็นตัวอะไรก็ไม่รู้อาจารย์ดูไม่ออก
ใช่ไหมคะภูมิใจที่เราได้ทำเองเถอะลูกเอ้ยอ้าว
ค่ะ พูดถึงพูดถึงอาชีพป้าจอยขาปุ้ยขอพาไปดู
อืม
ครับ
อาชีพนี้อีกหนึ่งอาชีพเมื่อสักครู่อาชีพที่ไม่ค่อยจะดีนักนะคะเรื่องของการรับจ้างทำการบ้าน
เออ จ้ะ
อันนี้เป็นอาชีพที่สร้างรายได้ดีทีเดียวค่ะ ก็คืออาชีพเพื่อนเจ้าสาวมืออาชีพค่ะคือเขามีใช่
เพื่อนเหรอ
คือเขามีสาวคนหนึ่งนะคะ ที่เป็นสาวมหานครนิวยอร์กค่ะเจนแกลนซ์นะคะวัย
เออ
ยี่สิบหก ปี เธอบอกว่าเธอชื่นชอบเหลือเกินกับการไปที่งานแต่งงานนะคะ ไปมาก็หลากหลายงานแล้ว
ค่ะ
สุดท้ายเธอก็เลยผันตัวมาเลยค่ะ มาเป็นเพื่อนเจ้าสาวมืออาชีพเลยละกันนะคะ <laughs> ก็มีนักเข้าคิวอ่ะยืนเฉยๆเนี่ยก็ได้เงินประมาณสัก
เออ
หนึ่งพัน ดอลลาร์สหรัฐแล้วนะคะ
บ้า เขาไม่ได้ยืนเฉยๆ
สามหมื่นกว่าบาทเท่านั้นเอาเราไม่ได้ยืนเฉยๆใช่ไหม
เพื่อนเจ้าสาวเขามีหน้าที่
อื
โอ้โ
ม
bridesmaid เนี่ยเขามีหน้าที่
ห
อ๋อ
bridesmaid จะต้องคอยดูแลเจ้าสาว
เจ้าสาว
คอยแบบบางทีเจ้าสาวก็ทำตัวไม่ถูกอะไรเงี้ยเขาต้องคอยแนะนำเหมือนพี่เลี้ยงอ่ะ
ค่ะ เพราะฉะนั้นเธอก็เลยกลายเป็นมืออาชีพแบบว่าจริงจังเลยนะคะ
ใช่
เพราะเธอบอกว่างานแต่งงานเนี่ยมันน่ารักแล้วมันก็มีความมหัศจรรย์เนี่ยซ่อนอยู่ในตัวของแต่ละงานด้วย
ใช่ เออ
เธอก็เลยชื่นชอบที่จะไปงานแต่งงานมาก
ใช่ไหม
คนจำนวนมากเนี่ยไม่มีเพื่อนเจ้าสาวไงเจ้า
ใช
จริง่เหรอ
สาวบางคนเขาไม่มีเพื่อนบางคนเขา
ไม่มีคนบางคนไม่มี
เขาจะไร้ญาติขาดมิตรขนาดนั้นเลยเหรอ
อาจจะแบบ เออเพื่อนเขาอาจจะน้อยอะไรอย่างงี้ เธอก็เลยคนนี้แหละค่ะ เจนแกลนซ์นะคะ ก็เลยผันตัวกลายมันเนี่ยแหละรับจ้าง
รายได้ดีไม่ดีอ่ะเธอลาออกจากงานเลยมาทำเต็ม
อืม มาทำ
เออ
ตัว
ตอนนี้ลาออกจากงานประจำมาทำอาชีพนี้เต็มตัว
เออ นี่ป้าก็อยากเป็นนะอาชีพแบบเนี้ยอาชีพเจ้าสาวมีไหม
อาชีพเจ้าสาว
รับจ้างเป็นเจ้าสาวเลยแต่เดี๋ยวบอกคุณคนนี้ก่อนให้คุณคนนี้นะฮะรีบมาเป็นเพื่อนเจ้าสาวที่เมืองไทยเพราะว่าคุณจะได้กั้นประตูเงินประตูทองรายได้ของคุณจากครั้งละพันดอลลาร์ใช่ไหมมันจะเพิ่มอีกหลายเท่าตัวเลย
ค่ะ ได้เงินเพิ่มมาอีกนะ
รีบมาเมืองไทยด่วนฮะ
แหม เอออาชีพก็แปลกๆดีเหมือนกันนะ
ค่ะ
ทำอะไรเยอะแยะไปหมดนะคะ
เออรับสมัครบ้างได้ไหมเนี่ยอยากเป็นน่ะ
โอ๊ย
คุณก็
น่าสนุกนะ
ตาย
คุณก็โพสต์ในไอจีสิรับสมัครเป็นเพื่อนเจ้าบ่าว
เออ
เพื่อนเจ้าบ่าวมืออาชีพอะไรอย่างงี้เออ
คุณผู้ชมเขียนข้อความมาเยอะแยะเลยนะคะ สี่สองสี่ศูนย์สามสามสาม
ค่ะ
และทั้งเสนอนายกหลายคนก็บอกว่าคุณประยุทธ์เหมาะสมแล้ว
ครับ
อืม
หลายคนก็คุยเรื่องน้องแมวขนเยอะของเรา
แต่อะไรเนี่ย ขนแมว
แมวขนเยอะ
ขนเยอะน่าดูเลย
คงจะเยอะน่าดู
อ้าวว่ากันเข้ามาค่ะ สี่สองสี่ศูนย์สามสามสาม แต่ว่าตอนนี้เบรกก่อน
ค่ะ
ครับ
ช่วงหน้ามีข่าวโอ้โหเชื่อไหมถ้าเรานั่งเครื่องบินลำหนึ่งแล้วมีนักบินผู้ช่วยอยู่ๆก็ป๊อกไปเลยจะทำยังไงจะรู้สึกไงเดี๋ยว
อืม
ระทึกน่าดูฮะ
เล่าให้ฟัง เดี๋ยวเล่าให้ฟัง
กลับมาช่วงหน้าครับ